สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ เอฟ ซี ตลาดบางบอน วันนี้เราอยู่ที่ตลาดลาวบางบอนครับ มากับน้ำฝนใจมักหมอลำครับ สายหน่อยแต่ว่า
ดูรถหน่อย
ครับ ขออนุญาตข้ามถนนแป๊บๆนะครับ วันอาทิตย์ครับ รถบ่หลายปานใด อ้าว
แลนแลนแลนยาน ยานรถ
พูดถึงเรื่องเมื่อวานนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
อันลูกไปนี่ไหมจะได้ไม่แดด
ก็ได้ เมื่อวานเมื่อวานมีคิวมีคิวการแสดงของลูกทุ่งเน็ตเน็ตเวิร์กนะครับ ที่ เจ เจ มอ สวนจตุจักร น้ำฝนก็ไปถึงประมาณ บ่ายบ่ายโมงพอดีครับ <laughs> ก็ก็ใกล้เวลาที่น้องมาแสดง โอ้โห เอฟ ซี เยอะมากครับเมื่อวาน
เฮ้ยขนมจีนไตปลา
คือ น้ำฝนเองก็ลงลงลงมาจากลิฟต์นะครับ มาชั้นหนึ่งครับ เปิดประตูลิฟต์ออกมา <laughs> ตกใจครับ เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี แบบ รออยู่หน้าลิฟต์เต็มไปหมดเลยเลยครับ อืม ก็เลยก็เลยได้มีโอกาสคุยได้มีโอกาสเจอ เอฟ ซี ด้วยกัน ก็เจอทั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ครับ แล้วก็พ่อลุงนะ แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ มารอรอน้องลงจากลิฟต์นะฮะแต่บรรยากาศในการลุ้นที่ลงลงจากลิฟต์นี่เมื่อวานก็สนุกดี พอลิฟต์มีสามตัวใช่ไหมครับ ก็ เราก็ดูตัวเลขว่าตัวไหนจะลงชั้นหนึ่งเลยนะเข้าไปจ่ออยู่หน้าลิฟต์เลยครับ อืม ก็สนุกดีเฮฮาดี คล้ายๆกับรุ่นรวยนั่นแหละครับ
เพื่อนสั่งอะไรนะคะ
อะไรนะ
เพื่อนสั่งอะไรไปทำกิน เป็ด
เป็ด
ลาบเป็ดค่ะ
แต่ลองโทรเช็คดูก่อนว่า ว่ายังทำกันอยู่หรือเปล่าลาบเป็ด ต้องเช็คต้องเช็คหัวหน้า
อ้ามมันน่ายังยังย้ำกับคนอยู่
เอาเหรอ อืม แล้วจังหวะจังหวะน้องลง ลงมาลงมา หน้าลิฟต์นะครับก็โอ้โห เอฟ ซี เยอะมากเข้าไปถ่ายรูปขอถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตโอ้โหเต็มไปบอกบอกเลยว่าเต็มอายะ <laughs> ตามกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ อืมโอ้นี่ น้องนี่สุดยอดจริงๆครับ น้องอิงนี่สุดยอดจริงๆนะครับ เอฟ ซี ตามกันโอ้โห คือดังของแท้คือทั้งทั้งฝรั่งทั้งอะไรเขาก็มาดูเลยครับ ก็ถามว่าใครอะไรเงี้ย ฝรั่งก็มายืนดูกันเต็มเหมือนกันครับ แต่เมื่อวันไม่ได้เก็บบรรยากาศมา น้องก็ดังของดังของจริงนะครับ เห็นแล้วแบบหน้าปลาบปลื้ม ใจครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ ตลาดสดตลาดลาว อืม โอ้
สามจานร้อยยี่ค่ะ จานเดียวห้าสิบบาท
อ๋อสามจานร้อยยี่
ห้าสิบบาทนะคะ
จ้า
หวยสามโลร้อยเลยจ้าหวยนาสามโลร้อยไปเลยจ้า
อืม กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ศรีสะเกษ โอ้ ตอนนี้ จะห้าโมงแล้วนะครับ แต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะฮะ สะออน สะออนอย่าง สะออนผักอีกแล้ว โอ้ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันม่วงหัวใหญ่เลย
มันม่วง อ๋อ บอกเคยพอ
โอ้ อืม
อืม
ต้มครั้งหนึ่งก็เอาใส่อันเดียวพอ นี่อยู่ได้เป็นสองอาทิตย์เลยนะ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ของกินก็เยอะ อย่างแรง
เดินไปเลย
นะ ของกินเยอะ เยอะมาก เยอะมากมาย อืม โอ้ พี่น้อง แนว แนว แนวกินภาคอีสานครับ มาที่นี่ไม่ ไม่ผิดหวังครับ ตลาดลาวบางบอนครับ เยอะ เยอะมากๆ นี่ เบิ่ง โอ้โห อยากกินอะไรได้หมด อืม สิบห้าวัน โอ้ทัวร์ยาวๆเลยครับ ก็จะมีวันที่หนึ่งก็คือวันนี้นะครับ วันนี้เจอที่ อำเภอโคกสูงจังหวัดจังหวัดสระแก้วครับ ส่วนพรุ่งนี้ อ่า พรุ่งนี้ เมื่อวาน เมื่อวานผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้ประกาศว่า เจอกันที่นวนคร วันที่สองนะครับ ข้างปั๊มปตทครับ ที่เดิมที่เก่า วันที่สามเจอที่ โลตัสรังสิตคลองเจ็ดครับ วันที่สี่โอ้วันที่สี่ไปศรีราชาครับวัดจุกเจอครับ วันที่ห้าวัดศรีกัน อยู่ดอนเมืองอ๋อตรงดอนเมืองนี่ครับครับ วันที่หกอ๋อลานลานป่าเกื้อบางละมุงชลบุรี วันที่เจ็ดตลาดดีๆโรจนะ อยุธยาครับ วันที่แปดบ้านเก่าปานทอง ปานทองชลบุรีครับ วันที่เก้าโอ้โหวันนี้เก้านี่มาที่ เดอะมอลล์บางกะปิครับตะวันนาหนึ่ง ครับพี่น้อง วันที่สิบห้างเย็ดบางพลีโอ้โหอยู่กันยาวๆเลยครับ ห้างเย็ดบางพลีบางเสาธงนะครับ วันที่สิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดสิบสองครับวัดบางปิ้ง วัดบางปิ้งนี้จะเป็น ถ่าย ถ่ายภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง วันที่สิบสามเจอที่ลานรังสิต เฟส วันที่สิบสี่ สวนน้ำดีๆปาร์คอำเภอ หนองแคจังหวัดสระบุรีครับ วันที่สิบห้า โอ้กลับมาที่วัดท่าเสา กระทุ่มแบน สมุทรสาครโอ้นี่นี่นี่อยู่อยู่ใกล้บ้าน <coughs> น้ำฝนใจมักหมอลำนะ นะครับ สิบห้าวันเต็มๆพี่น้อง ยังไงก็ฝาก ชมไปช่วย เป็นแรงใจให้ครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี อย่างเรา แล้วก็ให้กำลังใจ อีลาหน่อยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ พอซ้ำนี้ก่อน ก็ชมบรรยากาศ ตลาด ลาวบางบอน อืม คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ